วันนี้พวกเรา คณะศิษยานุศิษย์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พร้อมด้วย ญาติโยมทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาคณะสายบุญบารมีธรรม อำนาจเจริญ นำโดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันนี้เราทั้งหลายได้มาร่วมกัน ทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมน้อมบูชาคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็ขออนุโมทนาบุญ ชีวิตของคนเรามันไม่มาก ถ้าจะเปรียบเทียบคนทุกคนชีวิตทุกชีวิต เราอยู่ได้มาเกิดในโลกมนุษย์ได้ก็เพราะบุญ อยู่ได้ก็เพราะบุญ นะถ้าบุญหมดเราก็อยู่ไม่ได้ ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับรถ รถนี่ถ้ามันมีน้ำมันเราเติมน้ำมันเต็มถัง รถก็วิ่งได้ไกลฉันใด แต่ถ้าน้ำมันรถหมดเมื่อไหร่ เราไม่เติมต่อ เราไม่เอาน้ำมันเติมต่อ น้ำมันหมดรถก็หยุด วิ่งไม่ได้ฉันใด ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน การที่เรามาเกิดในโลกมนุษย์นี้ อายุสั้นอายุยืนอายุยาวอายุน้อย อยู่ที่บุญของใครของมัน ถ้าเรามีบุญมากมีบารมีมาก อายุของเราก็เจริญก็อยู่ยืน ถ้า เรามีบุญน้อย ก็ตายเร็ว ตายตอนเป็นเด็กก็มีเป็นหนุ่มก็มี ตอนแก่ก็มี เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต ชีวิตที่เหลือยังอยู่นี้มันไม่มาก ให้เราทั้งหลายสร้างประโยชน์ให้มีคุณค่า ชีวิตไร้สาระขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข ชีวิตจะเหลือน้อยลงเพียงใด ควรภูมิใจที่ได้ทำดีทัน มีคนเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า ควรเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ มีคนเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ใจเรานั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอ คำกรบทนี้ เป็นคำกรที่หลวงพ่อสวินทุญญธาตุ ท่านได้สอนแล้วก็ท่านได้นำมามอบให้แก่แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์ ได้นำคำสอนนี้คำกรนี้ มาท่องให้กำลังใจ แก่ผู้หลงผิด ผู้กินเหล้าเมายาหลงผิด หลวงพ่อไปสอนไปอบรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองณที่ใด คำกรบทนี้เราจะได้ยินเป็นประจำโดยเฉพาะหลวงพ่อได้ติดตามหลวงพ่อพระครูมงคลไปทุกแห่งในช่วงอบรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เพราะฉะนั้นชีวิตไร้สาระขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้ชีวิตจะเหลือน้อยลงเพียงใด ควรภูมิใจที่ได้ทำดีทัน มีคนเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า ควรเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ มีคนเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ใจเหล่านั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอ หลวงพ่อจะนำไปสอน ในช่วงอบรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ใครก็ตามที่เข้าอบรมจะต้องได้ฟังกรบทนี้ ชีวิตที่ผ่านมามันเป็นเพียงอดีต ส่วนชีวิตที่เหลือเป็นกำไรชีวิต ที่เราทั้งหลายจะต้องฝันใฝ่ จะต้องบำเพ็ญจะต้องสร้าง จะต้องทำความดีให้เกิดขึ้นแต่ตัวเอง ส่วนอดีตที่มันสูญเสียไปแล้ว แม้จะขาดทุนยังไงก็ตามปล่อยมันไป แต่ชีวิตที่ยังเหลืออยู่จงสร้างกำไรให้แก่ชีวิตให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นี้สรุปใจความของคำกรที่หลวงพ่อ ท่านได้นำมากล่าวมาสอน เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงได้นำคำกรตัวนี้ ซึ่งหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์ท่านได้พูดเป็นประจำมาเป็นข้อคิด มาเป็นแนวทาง ให้แก่เราศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้ฟังแล้วเอามาติดตอง เมื่อติดตองแล้วก็เอามาแก้ไขชีวิตของตนเอง ให้มันถูกต้องแม้มันจะเหลือน้อยเพียงนิดหน่อยก็ตาม แม้บางคนจะอายุมากแล้วก็ตาม แต่อายุที่เหลืออยู่นั้นจงให้มันได้กำไรชีวิต อย่าให้มันขาดทุน ถ้าเราทำชีวิตให้มันได้กำไรก็เหมือนเราลงทุนเราค้าขาย ถ้ามีกำไรแล้วแม้เราจะไปบ้านอื่นเมืองอื่น เราก็มีต้นทุนไปเราก็ย่อมได้ความสุข เราก็เหมือนกันแม้จะอยู่ในโลกนี้มากหรือน้อยก็ตาม เมื่อเราตายจากโลกนี้ไปเราก็มีพาสปอร์ตบุญ เมื่อมีพาสปอร์ตบุญเราจะไปอยู่ที่ไหน ที่ไหนก็สบายสบายเด้อ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ในลำดับต่อไปให้เราทั้งหลาย อธิษฐานจิตออกจากสมาธิเตรียมแผ่เมตตาเป็นลำดับต่อไปเด้อ อิมินาปุญญากรรมเนนาอุปัชฌายาคุณุตาราอาจาริโยกาปาราจามาตาปิตาจายาตากาปิ
ยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจาตุโลกาปาราชาเทวตายะโมมิตามนุส
สาจา
มาชาตาเวริกาปิจาสาเพสตาสุขีหุนตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปปะเปทะโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนาอิมินาอุทิเสนาจาปังสุรเพเจวตังปาทานาเชตานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิปานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาทาชาโตภะเวภะเวอุชุจิตสติปัญญาสันเลโคริยมินามาลาลาตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุพุทธาธิปาวาโรนาโทธัมโมนาโทวารุตานาโทปัจเจกาพุทโธสังโฆนาโทตาโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลาพันตุมา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
มิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ
สุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มา
ตาปิตุครุนางอหังวันทามิ
ครู
อุปัชฌาอาจาริยาครุณาอหังวันทามิ